มึงอย่าพุ่งมาหน้ากูนะ มึงอย่าพุ่งมานะเว้ย หลังจากนี้กูไม่รู้ กูร้องไห้ โอ้ ชัดเจน เดี๋ยวนะ เปิดคลิปยังวะ เออ เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม Drowned in my nightmare นะครับผม เป็นเกมแนวจมอยู่ในฝันร้ายของฉันนะครับผม เป็นเกม อ่า เป็นเกมแนวฝันร้ายนั่นแหละ อ่า ที่ทำมาจาก ไอเป็นฉันฝันร้ายและเอามาทำในวิดีโอเกมนะครับผม ก็คือเป็นคนที่ฝันร้ายเรื่องเกี่ยวกับน้ำทะเล อย่าขอทับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะ เออ เกมแม่งดังไปไหนไม่รู้ ขอเป็นภาษาสาระเออ ขอปิดก่อนนะ แม่งเสียงน้ำทะเลดังมาก โอเค คือเกมนี้เป็นเกมอ่า เกี่ยวกับความฝัน อ่า ฝัน ความฝันที่เกี่ยวอะไรกับฝันร้าย แต่น่าจะเกี่ยวกับน้ำ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมบอกเลยว่าได้เห็นคลิปคนอื่น คือเป็นคลิป TikTok นะ เป็นคลิปของ TikTok นะ ซึ่งเป็นคนไทยเราเล่นนะครับผม ผมก็เลยสนใจก็เลยหาโหลดมานะครับผม ซึ่งผม <laughs> เป็นเกมที่ผมแพ้ทาง น่าจะแพ้ทางมากที่สุดนะครับผม เกมที่เกี่ยวกับน้ำ ความลึก หรือง่ายๆว่าครับ มันจะมีโซน อ่า หาดทรายแบบเราสามารถเหยียบทรายได้นะ แล้วน้ำมัน ถ้าเราเล่น อ่า ทะเลแล้วน้ำมันจะเป็นทรายทรายทรายใช่ไหม เราจะเห็นว่ามันจะมีจุดสิ้นสุดของทรายอยู่ประมาณ อ่า กี่ร้อยเมตรจำไม่ได้นะ เอ่อ แล้วมันจะมีแบบเป็นน้ำ น้ำทะเลมันจะเป็นสีออกแบบ อ่า น้ำขุ่นๆอะไรเงี้ย อ่า ฟ้าฟ้าขุ่นๆจะ และ อ่า ก็ถึงจุด มันจะมีจุดหนึ่งที่แบบเลยไปไกลหน่อย แล้วแบบมันจะกลายเป็นน้ำสีน้ำเงินเข้มเลยอะไรมานั้นนะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมกลัวก็คือกลัวการโดนจมน้ำนะครับผม คือนั่นแหละ คือผมน่าจะเป็นฟาสโมในเกี่ยวกับพวกน้ำนะครับผม ผมเป็นคนกลัวความสูงแล้วกลัวน้ำลึกนะครับผม เพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็น ความสูงผมก็บินบินไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม บ้านไหนใครบินเป็นมาก <laughs> โอเค ก็เป็นเกมแนวเกี่ยวกับฝันร้ายนะครับผม ซึ่งน้ำทะเลมันดังไปหน่อย ขอเบาแล้วกันนะ เพราะว่ามันดังจนหูผมจะแตกมากกว่า โอเค เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไป เกมที่เกี่ยวกับการฝันร้ายนะครับผม ฝันร้ายสำหรับผมที่โคตรน่ากลัวสุดคือการที่ว่าอยู่ใต้น้ำ โอ้โห กระตุกชิบหาย เดี๋ยว ขอ ขอปรับ ขอปรับไม่เป็นไฮนะ อืม โอเค โล normal normal ได้ปะ โอ้ normal ขวด โลดีกว่า ดูสภาพแล้ว โอเค โอ้ เมาส์ช้ามากเลย ขอ ขอปรับจูนเมาส์หน่อย เป็นฝันร้ายที่ไม่น่าฝันร้ายเลยเหี้ย เดินข้ามกลางความมืดมิด แปลว่ามันเป็นการรวมความฝันร้ายปะ เกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวกับน้ำทะเลด้วยอะไรด้วยอะไรพวกนี้ด้วย โอ้โห มึงเดินมาได้ไงวะ โอ้โห เดินจนถึงชายหาดเลยเว้ย ว้าว ภูเขา สวยอยู่ วิว วิวใช้ได้อยู่ ตรงนี้เป็นทางเดินเลยฮะ กระโดดไม่ได้นะเกมเนี้ย กระโดดได้กระบาละ ผมคิดว่ามันน่าจะเดินไปทางนี้แหละ ถูกแล้ว คิดว่าอย่างนั้นนะ เกมนี้วิ่งไม่ได้นะครับผม ถ้าเจออะไรก็ ตามสภาพแล้วกันนะครับผมบอกเลย โอเค เกมนี้ผม อ่า เห็นว่า เอ่อ มีผีด้วยนะครับผม ระวังหัวใจวายเรื่องผีนะจ๊ะ แกบอกไว้ก่อน มีคนลงไปว่ายน้ำหนึ่งคน แต่ไม่ใช่เรา โอเค ไอ้เหี้ย ขนาดดูใน TikTok ก็ยังรู้สึกน่ากลัว ก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่มาเจอของจริงแบบน่ากลัวกว่าเดิมอีก ผมเป็นคนกลัวนะเนี่ย กลัวน้ำทะเล โอ้โห กลัว เออ What ไอ้เหี้ย แล้วเสียงเพลงกูหายไปไหน เออเออเออ เออเออมึงเป็นใครกูไม่รู้มึงเป็นใครกูไม่รู้ อืม กูหยีดหน้าออกเลย พุ่งแม่งเลยโอ้ เช็ด โอเคผมเห็นแค่ประมาณช่วงนี้นะครับผม โอ้โหเย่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  ฮู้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  ลงไปว่า เกลียดการ อยู่โอ้โห เกลียดอะไรที่มันอยู่ข้างบนมากๆเลย โอ้ โอ้ยกูจะจม เอา โอ้ เออ อยู่ไหนวะ Are you okay? ฉันฝันร้ายอ๋อ ไม่ใช่ที่กูคิดใช่ไหม อืมไม่ใช่ที่กูคิดใช่ไหม มึงอย่าพุ่งมาหน้ากูนะมึงอย่าพุ่งมานะเว้ย หลังจากนี้กูไม่รู้ กูร้องไห้ โอ้ ชัดเจน โอ้ what the fuck โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เหี้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ย what the fuck what เออ เออ เหี้ย เดี๋ยวทำไมกูรู้สึกกูจมน้ำเนี่ย กูไม่ได้คิดเองใช่ไหมกูรู้สึกว่ากูเริ่มใกล้น้ำทะเลยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อ่ะกูไม่ได้เอง กูขอหูฟังรอเลย จะ เพลงไหน โอ้ เดี๋ยวนะมันเป็นเกมสั้นเหรอ เออเกมสั้นจริงๆด้วยเอ๊ะสั้นชิบหาย จะจัดได้ใจความชิบหายเลยโอเค โอ้ยหัวใจหัวใจกู โคตรเกลียดเลยสัตว์เอ้ยเหี้ย อุ้ย รู้แค่เออจะเจอผีสองรอบก็คือเจอผีที่ว่ายน้ำตากับเจอผีที่อยู่บนข้างบนแต่ไอช่วงหลังจากนี้กูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยแม่ง โอเค เหมือนตัวเรา เหมือนฝันร้ายสุดท้ายก็คือเรายังไม่ได้ออกจากฝันร้ายนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับเกมนี้นะครับผม เป็นเกมที่มีคอนเซ็ปต์อ่าเกี่ยวกับฝันร้ายได้ใช้ได้เลย เหมือนเขาบอกเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอนะครับผมนี่ เห็นปะ มันอ่ามันเหมือนเป็นอ่าเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์ฝันร้ายแล้วเอามาทำเป็นการเป็นวิดีโอเกมมันเป็นการเดินทางเล็กๆที่ในความฝันของฉันในวันหนึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจมน้ำทะเลในสเปน ฉันฝันร้ายในการทำอ่าฉันฝันร้ายและทำเป็นวิดีโอเกมมันเป็นการเดินทางบุคคลที่หนึ่งสู่ฝันร้ายที่ฉันที่เคยมีในระยะหนึ่งมันเป็นเรื่องราวการจมน้ำทะเลนะครับผมก็คือน่าจะเป็น ฝันร้ายนะครับผม แต่ไอ้เหี้ย อาสกูสะดุ้งเชียวหัวใจกูวายไปอยู่ตาตรง ไอ้เหี้ย ผีแม่งโผล่มา โคตรสุดเลยเกม โอเคถือว่าเกมนี้ใช้ได้นะครับผมเรามาดูดีกว่าว่าเจ้าของผลงานเดฟอ่าเดฟดิมีผลงานอื่นไหม ไม่มีนะเขามีผลงานเดียวแปลว่า ในอนาคตเขาอาจจะมีผลงานอื่นหรือเปล่าไม่มีนะครับผมผลงานเดียวเลยจริงๆว่ะ เขามีผลงานเดียวจริงๆแฮะ มีช่อง YouTube เขาด้วยแฮะ ผลงานเดียวแต่เขาทำเป็นวิดีโอเกมเดียวเดี๋ยวดีกว่า เฮ้ยไม่เขาทำเป็นแค่วิดีโอคลิปปะ เออคิดว่าเขาทำเป็นวิดีโอคลิปมากกว่านะ โอ้ เฮ้ยแต่ทำเกมไม่เลวนะเอาจริงๆ ถือถือว่าใช้ได้เลยอะ อย่างแรกเลยคือภาพมันสวยมากนะเกมเนี่ย ดู ดูความรายละเอียดพื้นทรายสิสวยนะ ถึงอาจะมีข้อเสียเรื่อง capture ตรงที่เป็น item อะไรพวกเนี้ยอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่นะพวก item อย่างเช่นอาจจะมีใหญ่มั่งเล็กมั่ง แต่อันนั้นไม่ค่อยเป็นไรมากแต่โดยรวมคือสวยน้ำทะเลก็ดี นะครับผม ผีมันก็เล่นเอาสกูเสือกเสือกหัวใจวายเลย โอเค ก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้ เป็นเกมคลิปสั้นๆ สั้นจริงๆนะ เพราะว่าคลิปมันไม่ถึงสิบนาทีในเกมนะครับผม นอกนั้นเป็นการบ่นของผมซะมากกว่านะ คือว่าเป็นเกมคอนเซ็ปต์ดีเกี่ยวกับฝันร้ายนะครับผม โอ้โห อะไรที่เกี่ยวกับฝันร้ายนี่บอกเลยว่า มันคือฝันร้ายของแท้นะครับผม เรามาดูดีกว่าแต่ละคนเขามีคะแนน อ่า มีภาพวิจารณ์กันยังไงนะครับผม ขอเปลี่ยนเป็นภาษา Thai ก่อนนะ ปั๊บ ฉัน อ่า คนแรกชื่อว่า ซือ ซือเนโกะ ซือเนโกะใช่ไหม ฉันสนุกมากในการเดินทางตามถนน อ่า สายฝนในตอนกลางคืน แต่ผมไม่เจอฝน หาดทรายที่มีแสงสอดส่องและบรรยากาศที่ดี และฉากสยองที่ทำให้ฉันประหลาดใจ และจนหัวใจฉันเต้นตึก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 ตักแบบเซอร์ไพรส์นะนะ ถือว่าเกมดีมาก ตัวเจ้าของคลิปบอกว่า โอ้ ทียู ขอบคุณสำหรับวิดีโอของคุณนะ ส่วนนี้น่าจะเป็นคน Thai ปะ เออ เป็นคน Thai หรือวะ ไม่นะ อ๋อ กิฟ อ๋อ ญี่ปุ่น นี่ไง เห็นปะ หัว มันจะมีหน้าคลิปอย่างเงี้ย เออ เป็นของคนญี่ปุ่น เฮ้ย ญี่ปุ่นบอกว่า อืม เดี๋ยวนะ เป็นคลิปของคนญี่ปุ่นนะ ชื่อครูนะครับผม ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ ขอบคุณที่สร้างวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องราวที่ดี และมีคุณภาพจริงๆ ฉันจะรอเกมแบบนี้ถ้าคุณมีเวลาทำวิดีโอ เอ้ย ทำวิดีโอเกมของฉันนะ เอ้ย มีเวลาจะดูวิดีโอของฉันนะ อ๋อ ถ้าคุณมีเวลามาดูวิดีโอของฉันนะ อะไรแบบนี้ แต่เอาจริงๆ ถ้าเขาทำเกม ทำเกมนะ ถือว่าดีนะ ผมชอบ ถึง อ่า ผมปรับภาพสุดไม่ได้ แต่ภาพโลก็ไม่ได้แปลว่าแย่นะ ถือว่าดีใช้ได้นะ ผมคิดว่า ส่วนคนนี้ชื่อว่าการเล่นเกมของกลยุทธ์ อ๋อ แต่เป็นลูกผู้หญิง ฉันชอบเกมนี้มากเลยอ่ะ ฉันกลัวและสนุกมากๆ แล้วเจ้าของเกม อ่า เจ้าของเกมบอก ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณสำหรับการเล่นนะครับ อันนี้ของคุณที่จะปฏิบัติตามนะครับ ผมชื่อเท่มากเลย ดี ดีจริงๆ เป็นกราฟิกที่ค่อนข้างจะดีเช่น เช่นกัน แปดเต็มสิบ สำหรับผมนะ สิบเต็มสิบ หัวใจร่วงไปจะตุ่มเลย ให้ตาย ความรู้สึกของ ไอของอ่า ลาเซมอนนะครับผม ลา ลาเซมอน อ่า ขอบคุณสำหรับการอยู่ อ่า ขอบ เออ ไม่ใช่ขอบคุณอีก ความรู้สึกของการอยู่ในน้ำและมันกระทบกระเทือนหน้าคุณ ทำให้ความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัว ที่จะเกิด ที่เกือบจะจมน้ำกลับมา เป็นความคิดที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ แต่ฉันชอบเกมนี้มากเลย อะไร มันยอดเยี่ยมมากเลยอะ คาดไม่ถึงตอนจบเยี่ยมมาก เจ้าของคลิปบอกดีใจครับ อันนี้ขอบคุณครับ ทำให้ฝันร้ายเป็นจริง เป็นจริงแน่นอนครับผม โอ้ มีคนเล่นเยอะมากนะครับผม ก็อาจจะมีคนไทยมาเม้นด้วยนะ ผมคิดว่างั้น โอเค ถือว่าเกมนี้ ดีใช้ได้นะครับผม สำหรับคนอ่าฝันร้ายเกี่ยวกับพวกการจมน้ำนะ ก็จริงๆแล้วฝันเรื่องการจมน้ำผมเรียกว่า ผมเคยเคยเจอประสบการณ์เรื่องฝันจมน้ำนะ แต่ไม่เคยเจอหนักแบบนี้นะ ผมผมถือว่าเบามากๆนะ เดี๋ยวก็จมน้ำนะครับผม ของเขาของเขาหนักกว่าของผมอีกนะ ก็ก็ความฝันของเขาเกี่ยวกับจมน้ำแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวอ่า มันไม่ใช่แค่ความฝันอย่างเดียวนะ มันเกี่ยวกับประสบการณ์เขาด้วย ซึ่ง มันน่ากลัวมากเลยนะ การจมน้ำอ่ะ สำหรับคนที่กลัวการจมน้ำจริงๆอ่ะ อย่างเช่นผมอ่ะ เอาจริงๆ ใครพา คือถ้าผมไปทะเลรอบต่อไป ถ้าใครพาไปเล่นสปีดโบ๊ทนะ ผมจะไม่ไปเล่นนะ เพราะว่าผมกลัวน้ำทะเลมากเลยแบบกลัวแบบจะเจอตัวอะไรหรืออะไรอย่างนี้เปล่า นั่นแหละเหมือนกลายเป็น Phasmophobia เนาะไอ้กลายเป็น Phasmo เกี่ยวกับพวกน้ำทะเลนะกลายเป็นโรคกลัวน้ำทะเล แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้กลัวน้ำทะเลนะ ผมแค่กลัวความลึกเฉยๆนะครับผม นะ ก็ประมาณคนกลัวความสูงอะไรมานะ ผมกลัวความลึกเพราะผมว่ายน้ำไม่เป็นนะ ถ้าผมว่ายน้ำเป็นก็ว่าไปอย่างนะ แต่ประเด็นคือผมว่ายน้ำไม่เป็น เออ <laughs> โคตรเกลียดเลย ถือว่าเป็นการเล่าประสบการณ์ฝันร้ายของอ่าเจ้าของเจ้าของอ่า เจ้าของเกมนะครับผมชื่อเดอ่า เดเดลิสนะครับผม ถือว่าเป็นเกมแนวจิตวิทยาที่ ผมเข้าใจความรู้สึกเขาได้เลยอะว่าการ เหตุการณ์ฝันร้ายเนี่ย จาก จากการเกิด อ่า ในการเอ้ยในการเกิดในเรื่องจริงด้วยแบบ เราไปเจอเรื่องจริงว่าเราเกือบจะจมน้ำแล้วก็มันการจมน้ำนี้เราเก็บไปฝันอะไรเนี่ย เป็นอะไรที่น่าเศร้าจริงๆนะคือเข้าใจความรู้สึกเลยว่ามันรู้สึกกลัวขนาดไหน ผมเข้าใจจริงๆแต่ถ้าเรื่องคะแนนนะครับผมผมให้สิบเต็มสิบนะคือเข้าใจสำหรับคนจมน้ำเอ่อกลัวน้ำเหมือนกันเนาะกลัวความลึกด้วยผมเป็นคนกลัวความลึกด้วยแหละ อ่าผมไม่ได้กลัวน้ำนะผมเป็นคนกลัวความลึกของน้ำนะครับกลัวความสูงนะ ถือว่า น่ากลัวใช้ได้ <laughs> แต่ตอนสุดท้ายคือ โอ้โหไอ้เหี้ยเข็มขัดเข็มขัดสั้นเลยอ่ะ ไม่คาดคิดไอ้เหี้ยโผล่มาเต็มหน้าเลย โอเคก็ถือว่า สุดยอดสำหรับเกมนี้โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมถัดไปนะครับผม จะขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย